เอาโอเคมีนปิงอ่ะลูกมา
อ่ามา
อา NADECollagen วันนี้ค่ะเป็นไงฮะกับกิจกรรมวันนี้
รู้สึกอ่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นครับผม
อืม
ในการเปิดแบบอย่างเป็นทางการกับนาเด้ครับผม
ครับผม อืม
ครับผมดีใจ
คอลลาเจนอ่า
ครับผมดีใจมากครับแบบเป็นงานใหญ่งานแรกเหมือนกันที่เหมือนแบบมา
มีเงินแล้วอืม อืม
meet กับแฟนคลับของนาเด้
อืม
ครับผม
ครับผม
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างอะฮะ
อะไรนะ
คอลลาเจนตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างเป็นไงเราได้ชิมบ้าง
เราได้ชิมแล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อนาเด้เหรอครับ
คือปิงนี่คือกิน
อ่านาเด
ใช่ผมกินจริง
คือปกติอะเขาให้กินแบบวันละซองใช่ไหมแบบว่าตัวเจลลี่อ่ะปิงนี่คือกินเกินวันละสองซอง
อ่า
คือมันเหมือนแบบเรากินขนมอ่ะเออ
ใช่เหมือนขนม
อืม
เรากินขนมอร่อยอร่อยอะไรเงี้ยใช่
รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะมันความแตกต่างจากคอลลาเจนอื่นๆยังไง
รู้สึกว่ามันกินง่ายแล้วก็มันอร่อยกว่าด้วยความที่อ่ามัน
อือฮึ
มี
จะเป็นกลิ่น
มีปิงพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
พีชด้วย อ๋อไม่ได้ยินอ๋อพูดอย่างนี้
ได้ยินครับ
ก็ด้วยความที่เป็นกลิ่นพีชด้วยชื่ออ่าซึ่งให้ความหอมแล้วก็ความอร่อยในตัวครับยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบบนาเด้ Marine Dipeptide อันนี้คือเป็นซองแล้วก็ใส่น้ำแล้วไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วก็เอาซองมาใส่แล้วก็คนๆๆแล้วก็กินได้เลยอร่อยมากนะแบบถ้ากินแบบน้ำเย็นๆคือสดชื่นมาก
อืม
อ่ะอยากให้พูดถึงกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างได้เจอแฟนคลับแบบว่ามากันอย่างหนาแน่นแล้วมารอเราก่อนงานเริ่มอีกเป็นยังไงบ้าง
ผมก็รู้สึกอบอุ่นมากครับ
อืม
แบบแฟนคลับยังรักแล้วก็ support เราเสมอเลยก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆนะครับ
เมื่อกี้เขาเรียกเรียกเสียงกรี๊ดได้กระหน่ำเลยโดยเฉพาะภาพยนตร์โฆษณาที่ปล่อยออกมาให้ดูบนเวที
ครับ อ๋อใช่
เป็นไงฮะกับภาพยนตร์โฆษณา
ตอนแรกตอนแรกแบบ ต
ตลกตัวเองเหมือนกัน
ตลกนะพอมาดูด้วยกันกับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกตลกเหมือนกันครับแต่ก็แล้วก็อ่าก็ดีใจครับที่ทุกคนชื่นชอบครับ
<laughs> อือฮึ อือฮึเพลงด้วย
เพลงด้วยมีเพลง
เพลงด้วยมีเพลงด้วยเพลง
อ๋อใช่ใช่เพลง
เพลงนี้มายังไงฮะ
เพลงนี้
นะที่มาของเพลง
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
ที่มาที่ไปของเพลงนี้
เหมือนอ่าเหมือนทางแบรนด์นะครับอยากให้เราอ่ะส่งต่อความรู้สึกผ่านบทเพลง
อืม
เลยออกมาเป็นเพลงแบบจะแบบว่าบอกความในใจบอกว่าอยากดูแลคนนี้แบบเอาใจใส่คนนี้ก็เหมือนแบบผลิตภัณฑ์ที่เราเอาใจใส่ทุกคนครับผม
อ่า
ก็เหมือนในนั้นก็แบบมี message ที่แบบเหมือนเป็นของนาเน่ด้วยอย่างเช่นหน้าใสหรือว่าแบบ
ผิวนุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ใช่นุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยนุ่มลื่นไปทั้งใจอะไร
นุ่ม
มีได้ทานแบบเมนูพิเศษในบนเลโก้เป็นไงบ้างเอ่ย
<laughs>
ก็รู้สึกว่าอยากกินเหมือนกันแบบผสมบูฮาวายอะไรเงี้ยน่ากินอยู่
อยากชิมเนาะ
เห็นวันนี้เราไปรับเขาด้วย
อ๋อใช่ครับ
ทำไมเราไปรับเขาอ่ะเขามีใบขับขี่แล้วนะ
อ๋อ
ไม่เขาเขามาล้างรถพอดี
เออ มาล้างรถพอดีครับตอนเช้า
ใช่
แล้วรู้ยังว่าฝนตกข้างนอก
ไม่แต่จริงๆอ่ะ คือจริงๆอ่ะถึงก่อนแล้วก็
อ่า
เออ
ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไรก็เลยแบบหาที่ล้างรถก็เลยไปหาที่ล้างรถใกล้ๆบ้านแล้วกันเพื่อมารับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาด้วยกันเลย
อืม อ่า
ใช่
ใช่
บ้านมันทางเดียวกันปะหรือคนละทาง
คนละทางเลยครับ
อืม
แล้วไปทางบ้านเขาอะนะ
ใช่ไม่ก็คือผมมาถึงนี่ก่อนแล้ว
ใช่
ก่อน
ก็เลยไม่รู้ไปไหน
อ่า ก็เลยอยากล้างรถ
อ่า
ใช่ก็เลยอยู่ๆอยากล้างรถ
แล้วก็ไปอีกที่หนึ่งเลย
เราแบบติดติดไง
ใช่
แล้วตอนตอนมีไป
ติดติด
<laughs> ก็ว่างเกินว่าง
รับมีไปรับ
มีนะไปรับปิง
ว่างนะ
มีนไปรับจริง
มีเวลาปิงไง
ใช่
เออ
ฮะ
ไปคือตอนแรกอะปิงปักโลไว้หน้าปากซอยนะเดี๋ยวแบบเออเดี๋ยวปิงเดินออกไป
อ่า อ่า
เออ
เปิดประตูมาถอยรถออกถอยรถมาอย่างเงี้ยแล้วจอดหน้าบ้านอะปิงงงเหมือนกัน
อ่า
เออ
ปกติเขาไปรับแบบนี้บ่อยไหม
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
เออ
ครั้งแรก
ปิงช็อกเลย
แต่ปกติไปไม่ไม่คือไม่ค่อยไปรับปกติแบบอ่าถ้าไปส่งอ่ะไปปกติอะไรเงี้ยครับผม
บ่อยๆอ่า
อ๋อ
มันมันมันไม่ใช่ทางผ่านด้วยนะ
คือไม่รู้จะทำอะไร
โอ้ ก็คือตั้งใจไปตั้งใจไปรับ
ไปตั้งจะไปรับเขา
ก็คือล้างรถเนี่ยก็คือเขาอ้าง
อ๋อไม่ไปล้างรถจริงๆไปล้างรถจริง
ไม่ล้างเลย
แล้วรู้ยังว่าข้างนอกฝนมันตก
ๆล้างรถเสร็จฝนตก
ตอนนี้
ฝนตกเลยอ่าเป็นบ่อยไหม
เลย
เออ
คุณล้างรถเสร็จฝนตกเลย
อ๋อ
เออมีความในใจ
ไม่เพิ่งเป็น
คนหนึ่ง
เพิ่งเป็นเหมือนกัน
ของตัวเอง
เอออ่ะแล้วเป็นไง
<laughs> อ๋อรถรถพี่เป็นเหรอ
เออแล้วเป็นไงว่าเขามีใบขับขี่แล้วเขาดีใจมาก
เออโอ้ดีใจมาก
เอามาอวดเลยเอามาอวด
เออ
ดีใจมาก
อืม
เออ skill การขับรถของเรายังไงบ้างปิง
เอา
อื้อหือไม่อยากจะพูด
ได้ ผมได้หมดอ่ะ
อ่า จริงมันเนี่ย
ไม่อ่ะให้ให้คนให้คนนี้พูดนะมีนพูดว่าปิงขับรถเป็นไง
ก็คือ วันก่อนเลยที่เราไปซ้อม
ดีๆนะดีๆนะ
ทำไมกลัวโดนยึด
อ่า
ดีๆนะ
คืนเหรอ
ไม่ก็คือมันจะมีอ่าทางให้กลับรถแต่น้องจะไม่กลับจะกลับตรงนั้นเลยก็คืออยากกลับก็คือกลับเลย
เออ เก่าเลยเอ
มันไกลอ่ะ
อ
อ๋อ
มันไกลมันไกล
อ๋อมันไกล
เอ
มันไกล
อยากไหมกว่าจะได้ใบขับขี่ใบนี้มา
รอนานครับใช่รอนาน
รอ รอขั้นตอนในการไปทำใบขับขี่
ใช่นานครับ
อ่า
เพราะว่าต้องเก็บช่วง
ต้องเข้าคิว
ใช่ใช่คนเยอะด้วย
เออ
แล้ว skill การขับรถเราให้เรากี่คะแนนถ้าปิงให้ตัวเอง
ผมว่าผมขับดีมากจริง
เออ
ผมให้ตัวเองเต็มสิบเลยไม่หัก
เออ มีมีมีได้นั่งยัง
คือ
มี
ฮะ
มีใน
ได้นั่ง
มี
นั่ง
นั่งแล้วนั่งแล้ว
ได้กะ
ดูทีมงานมองเลิ่กลั่กแล้วนะ
ถาม
มีนั่งบ่อย
นั่งแล้ว
ถามถามก่อนว่ากล้านั่งไหม
นะ
นั่งนั่งนั่งได้นั่งได้
นั่งบ่อยแล้วเรามีประกันเรียบร้อยพรบพรบเรามีใช่ไหมมีน
นั่งได้นั่งได้ เฮ้ยผมมีผมทำแล้วผมเลยนั่งได้
อ๋ออ๋อพร้อมใช่ไหม
นั่ง
นั่งได้
นั่งแล้วเป็นไงนั่งแล้วเป็นไง
นั่งแล้วก็เฮ้ย
เออ
คือก็ feel เหมือน เด็กผู้ชายอ่ะเนาะเด็กผู้ชายที่แบบขับรถแบบ
ฟาดมา เออเออ
ก็ขับน้องก็ไม่ได้ขับแย่ขนาดนั้น
แป๊บนึงแกดูหน้าเขาด้วยดูหน้าเขาหุ่นหน้า
โอ้ไม่ขับ
เออน้องขับดีน้องขับดีน้องขับดี
เขาดูหุ่น เออ
คือพึ่งพาได้อยู่พึ่งพาได้อยู่
คือได้ถ้าให้ไปนั่ง
แต่แค่แบบว่าติดติดด้วยความติดติดหน่อยเวลาขับรถเฉย
อ่า
เออ
มีเรามีแผนไหมว่าเออจะขับรถไปรับเขาที่บ้าน
ขับรถ
ปิงอ่ะมีแผนจะขับรถไปรับมีนที่บ้านไหม
มี มีเดี๋ยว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 รอดู
เดี๋ยวรอดู
เดี๋ยวรอดูเลย
รอดู
ๆอุ้ยรอแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวรอดูเลย
รอแล้วนะ
เออ ก็คือต้อง save กันตรงนี้เลย
ใช่
อ่ะ
เอออ่ะตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างของเรา
อ่ะพี่ เออ ได้ข่าวปีนี้จะมีซีรีส์สองเรื่องเลยใช่ปะ
อ่า
เห็นพี่ก้องบอกมาจะมีซีรีส์สองเรื่องเลย
ใช่แต่ว่า
คือแต่บอกรายละเอียดยังมากไม่ได้ครับผมเพราะแบบว่าคือกำลังจะเปิดกล้องเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
ไม่เป็นไรพี่ก้องบอกมาแล้วเราพูดได้
มัน มาพี่พี่เราพูดได้
อ๋อพี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
เออก็คือเขาพูดไม่ใช่เรา
พี่ก้องบอกพูดได้เหรอ
ไม่คือไม่คือจริงๆปีนี้ถ่ายแค่
เออพี่ก้องบอกพูดได้
ใช่แต่จริงๆพี่ก้อง spoil อยู่แต่
คร่าวๆสองเรื่องสองเรื่องมันจะเป็นยังไงเออ
รายละเอียดจริงๆแบบก็แบบ
รอติดตามรอติดตาม
ยังไงดีก็ต้องรอติดตามมาแต่จริงๆก็เป็น
เออ
feel แบบ
ที่พี่ก้องบอกใช่
ที่ที่พี่ก้องบอกเนี่ยครับประมาณประมาณนั้นเลย
อ่า คือวาง schedule ไว้นี่คือสองเรื่องที่ถ่ายพร้อมกันหรือถ่ายทีละเรื่อง
ที่ที่ที่ละเรื่องครับ
โน่ครับถ่ายถ่ายทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง
ทีละเรื่อง
สองเรื่องจะเกี่ยวข้องกันไหมหรือว่าคนละแบบเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่น่า
ไม่น่าครับเพราะตอนนี้เอ่อเหมือนรู้แบบว่าที่เรารู้มาเหมือนเอ่อ
อืม
เหมือนบทที่รู้มาครับรู้แค่เรื่องเดียวอยู่ครับแต่
อ่าบทที่รู้มา อ่าเห็นบทมาเรื่องหนึ่งแล้ว
ใช่แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะถ่ายหลังจากเรื่องนี้จบอะยังไม่รู้รายละเอียดว่าแบบ
อืม
background ตัวละครเป็นยังไงเนื้อเรื่องเป็นยังไงครับผม
อ่า อืม อ่า
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้ดูเรื่องเดียวเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรก
ก็ถ้า
น่าจะเสร็จน่าจะ
ปีนี้จะได้
ถ่ายเร็วก็ได้ดูเร็ว
เสร็จก่อน
ปีนี้จะได้ดูไหมเรื่องแรกเริ่มเปิดกล้องมันอ่ะ
ได้ดูได้ดูป่ะปีนี้
ปีนี้ ผมไม่ชัวร์เหมือนกัน
ปีนี้เรื่องแรกจะได้ดูไหม ซีรีส์
ปีนี้เรื่องแรกได้ดูสิ้นปี
อ๋อได้ดูประมาณสิ้นปี
สิ้นปี
อ่าเรามีเราเรามีคิวเปิดกล้องยัง
ถ้า มี
มีแล้วแต่เร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
อืมอืม
ฝากแฟนๆ
อืม
ครับผมก็
เออเนี่ยวันนี้มาเชียร์เต็มที่เลยไม่ทิ้งเราไปไหน
ครับผมก็ <laughs> ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่มาหาวันนี้ครับแล้วก็อ่าฝากติดตามโปรเจกต์ต่อไปของเราสองคนนะครับผมก็รู้สึก
เราจะถามเรื่องมีแน่
รู้สึกแบบเหมือนเรา พัฒนามาอีกขั้นแล้วเนาะแบบทั้งการประสบการณ์แล้วก็อะไรหลายอย่างที่แบบร่วมมาเจอกับแฟนคลับมาอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับพวกเราก็ จะสัญญาว่าพวกเราจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ